ขออนุญาตด้วยนะครับ ของพี่ครับ 92 เอา 90 บาทพี่หั่นไหม โอเค ไปเปลือยใหม่ๆวันนี้บริการอยู่ที่คลองถมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายตอนนี้ 6:05 น.มันมึนๆหน่อยนาฬิกาใหม่ตอนนี้เหลือถาดเดียวในหม้อเหลือไหมไปดูดิ
ไปถามเจก็ได้ เจเหลือไหมเจ ไปเลย
มันแล้ว
เจ๊บอกว่าเบิร์ดแล้ว
ฮะ เจ๊แกว่าไงวะ
เบิร์ดแล้วพะนะ
เฮ้ย เกือบล่วงว่ะ ไปเปลือยใหม่ๆ90 บาทเยอะๆเลยที่ปรุงน้ำต้มอะไรดี เอาไม่ขมมากรสกลางนะเข้ามาเลือกเลยจ้ะขออนุญาตถ่ายด้วยนะ เข้ามาพอดีเลย อันนี้ คู่รักกันจริงนะไม่สำรองนะโอเคนะครับ
ผมตามมาจากชลบุรีผมดูมานาน
โอ้ยชลบุรีเลยเหรอยินดีต้อนรับ เดี๋ยวผู้การพาทำกิน <laughs> เหลือไม่กี่อย่างเลยเอ็นแก้วหมดฮะ เป็นปากหนามก็แจ่มนะอมชมพูสวยๆลองเห็นดูก่อน อองตอง ผมพอดีเผ็ดพอดีน้ำจิ้มไปด้วย รับ100ทอน10 บาท ชิ้นไหนใหญ่บอกนะแก้ไขให้ครับ มาเรียกไว้คลิปได้เลยจ้ะต้มในวัวพี่ไปเปลือยใหม่ๆเลย ใกล้จะหมดแล้วอีกนิดเดียวเว้ย เฮ้ย กินข้าวอะไรดีวันนี้ เน้น
ได้หมดแหละพี่เลี้ยงอ่ะ
จะตูดกูอย่างเดียวเลยนะ เอาแบบไหนดีเอาสองอย่างนี้เหรอ โอเคแป๊บหนึ่งเช็ดก่อน
อันนี้ต้องครึ่งใช่ไหม
ได้ชิ้นไหนใหญ่บอกเลยเดี๋ยวจัดการให้
ได้เลยนะคะ เหลือถาดสุดท้ายเลยค่ะ
ชิ้นไหนดีเนื้อเปื่อยไม่มีปากน้ำ เอาชิ้นไหนดี ชมพูอ่องต่องเลยสวยเลยนะ รึบตอนนี้78 70 บาทครับขออนุญาตถ่ายด้วยนะ เฮ้ยนี่ตัวจริงนะเฮ้ยไม่ใช่ตัวสำรองนะเฮ้ยไม่ใช่เหมือนวันนั้นนะเฮ้ยวันนั้นมาบอกมากับกิ๊กงานเข้าเลยทะเลาะกันวุ่นวายเลย แต่เรียกแหวกคลิปได้เลยนะจ๊ะต้มในวัวพี่ไปเปื่อยใหม่ๆเลยนี่ชมพูอองตองเลยนะสวยๆเลยเคลิ้มๆเยิ้มๆ จะหมดแล้วเว้ย เฮ้ยรีบกลับไปล้างหม้อเว้ย ไปเรียกแหวกคลิปได้เลยนะไปเปื่อยใหม่ๆพี่ โอ้โหแน่นอน ไปด้วยไปด้วย เมียเผลอแล้วหยิบ เอ้ย ช่วงนี้บริจาคเลือดให้ยุงบ่อย พี่หนูอะไรดีจ้า เอาลาบถุงนึงเหรอปกติพี่ขาย60 บาท เอามา TikTok เลยเหรอ อีหนูมีผัวยัง เฮ้ย ไม่เลิกถามก่อนแป๊บนึงว่ะ มันจับปังตออยู่ เอารสชาติอะไรดีครับอันนี้ปรุงผมเนาะ
เปรี้ยวเดี๋ยว
เอาเปรี้ยว ได้เลยขอมะนาวหน่อยจ้ะเฮ้ยมันสับเร็วขึ้นไอ้หนูยืนรอนานหน่อยนะหน้าตาดียืนรอนานหน่อย
นินทากู
เอาเว้ยนอนนอกอีกแล้วเว้ยสบายใจ มันจามแล้ว มันรู้ว่ากูด่าอยู่ในใจ รสชาติเผ็ดพอดีเนาะ ต้มแม่จ้าต้มในวัวจับไปเปลือยเป็นไม้เลย
อันนั้นเป็นเนื้อเปื่อยนะคะ
เนื้อเปื่อยก้อนนี้อร่อย แน่นๆเลย ติดมันหน่อยๆเป็นเนื้อส่วนแก้มนะครับ
อันนี้น้ำต้มมันเป็นไงคะ
นี่หนูรอแป๊บนึงนะ เหมือนเลือกปฏิบัติคุยไงไม่รู้ อันนี้ผมบอกราคาไปแล้วเนาะ
70 บาทครับ
70 บาท 70 บาทด้วยเฮ้ย นี่ FC มาจากชลบุรี น้ำจิ้มครับไปประลองยุทธดูครับว่าจะขมไหมขอบคุณมากครับ